คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิว หนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักหก หลักสาม หลักศูนย์หลักเจ็ด หลักสี่ หลักแปดหลักหนึ่ง ให้หลักหก หลักสามหลักศูนย์หลักเจ็ด หลักสี่หลักแปดหลักหนึ่งนะครับเน้นหลักหกหลักเจ็ดนะครับ ต้องมาเห็นแน่นอนนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักแปด หลักหก หลักสี่ หลักหนึ่ง หลักสามหลักสี่ หลักเจ็ด หลักแปดหลักหกหลักสี่ หลักหนึ่งหลักสามหลักสี่หลักเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับต้องมาให้เห็นแน่นอนครับท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับไทยราษฎร์ไทยราษฎร์นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักห้า หลักศูนย์หลักสองหลักสามหลักหกหลักแปด ให้หลักห้าหลักศูนย์หลักสองหลักสามหลักหกหลักแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับไทยราษฎร์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขชนสำนักพิมพ์ เลขชนสำนักพิมพ์นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม สามหก สามแปด หกแปด สามแปด สามหก หกแปด สามหก สามแปด หกแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตำราเรียงเบอร์ ตำราเรียงเบอร์นะครับ อาจารย์ชัดดาวนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับตำราเรียงเบอร์อาจารย์ชัดดาวรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองจอมขมังเวท จอมขมังเวทงวดนี้ให้มานะครับข้อมูลบนนะครับให้หลักสามนะครับชอบสามงวดนี้จัดนะครับบนนะครับสาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สามตัวบนนะครับหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดข้อมูลล่างนะครับเด่นให้หลักเก้านะครับเก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองจอมขมังเวทนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะครับกราบสวัสดีครับ